สวัสดีค่ะ พารวย มีชุดมานำเสนอนะคะ สงกรานต์นี้ใครมีชุดรู้ยัง เตรียมพร้อมหรือยังคะทุกคน พารวยเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ร้อนๆแบบนี้เราต้องเล่นสงกรานต์ค่ะ อันนี้ก็ชุดลายดอกสีชมพูนะคะทุกคน เข้ามากกับสีผิวของพารวยค่ะ จะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเดินให้ดูชัดๆค่ะว่าสวยขนาดไหนนะคะทุกคน ดูดูดูนะคะ ดูหน้าดูหลัง ดูให้ทั่วเลยค่ะ เอาเดิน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 แบบให้ดูค่ะทุกคน แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้ออกสีฟ้าฟ้านะคะทุกคน เห็นไหม ชุดนี้ก็สวยค่ะ พารวยใส่อะไรอะไรก็สวยหมดนะคะทุกคน ดูค่ะ ดูดูนะคะทุกคน แต่ว่ามีหมาบางตัวค่ะ อิจฉา มาแล้วมาแล้ว ไอ้ถังทองมาแล้วทุกคน มาแล้วจอมอิจฉาน้องเห็นชุดใหม่ไม่ได้นะทุกคน จะเอาไปขย้ำกัดนะคะ ดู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 อยากมาร่วมเฟรมค่ะ อยากได้ชุด เห็นไหมคะ วันนี้รวยก็พามาให้ดูชุดนะคะ พร้อมแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้รวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ